สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับน้องยุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอกอล์ฟ
ครับพบกับเราสองคนหมอกอล์ฟแล้วก็
น้องยุ้ยนะคะได้ในรายการคุณหมอสตอรี่ค่ะ
ได้ในรายการคุณหมอสตอรี่นะครับ รายการที่จะส่งเสริมสุขภาพแนวใหม่ครับ
ค่ะ โดยที่ไม่เน้นการรับประทานยานะคะ
แล้วก็ไม่เน้นการผ่าตัดด้วยครับแต่ก่อนอื่นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ครับน้องยุ้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ พี่หมอ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำๆในที่เดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็2ครั้งใช่ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์นะครับ ลำที่3นะครับตกที่แก่งกระจานนะครับทีนี้เนี่ยทางรายการคุณหมอสตอรี่แล้วก็หมอกอล์ฟนะครับขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวและก็ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจกับผู้ที่รอดชีวิตด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขมาไปถึงเจ้าป่าเจ้าเขาที่แก่งกระจานด้วยนะคะ
ครับผมเหตุการณ์นอกเหนืออย่างนี้นะครับนอกเหนือจากหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เรานอกเหนือการคาดเดานะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเราปรับโหมดกันนิดนึงน้องยุ้ยกลับเข้ามาสู่เรื่องราวของคุณหมอสตอรี่กันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวของวันนี้นะครับพี่หมอจะนำเสนอโรคที่เป็นได้ทุกเพศทุกวัยรวมไปถึงพี่หมอเองน้องยุ้ยเองมั่นใจว่าเคยเป็นมาแล้วแน่นอน
อืม เอโรคอะไรเอ่ย ไหนขอดู
ดูตามตัว
ไม่เจอกันหลายวัน
ใช่ไหม
เอเป็นโรคอะไรเอ่ย แล้วมาเหมาว่าน้องยุ้ยเป็นด้วยเนี่ยพี่หมอ
เป็นจริงๆไม่ต้องกลัวนะครับน้องยุ้ยไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไปนะครับเพราะว่าโรคนี้นะเป็นแล้วก็หายหายแล้วก็กลับมาเป็นได้อีก
อืมค่ะ จริงเหรอทำไมมันแปลกอย่างนี้อะพี่หมอ
จริง ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะนี่เป็นเรื่องราวของธรรมชาติ
อืม ยิ่งแปลกยิ่งงงดูได้คิ้วชนกันไปหมดละ บอกมาเลยดีกว่าว่าโรคอะไรอะพี่หมอ
เฉลยเลยแล้วกันนะครับว่าโรคนี้ก็คือเรื่องของสิวนี่เองครับสิวเนี่ยที่เป็นหายหายแล้วก็เป็นไปตามวัยถึงแม้ขณะตอนนี้นะครับพี่จะพ้นวัยรุ่นมานิดนึงเนี่ยวัยน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ยังเป็นสิวอยู่
ค่ะ อืม อันนี้แบบวัยน่ารักแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้น้องยุ้ยเลิกเป็นสิวแล้วนะ
ทำไมถึงเลิกได้ล่ะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันนะคะ พี่หมอว่าถึงล้างหน้าสะอาดแล้วอ่ะทำไมยังเป็นสิวได้อีก
ใช่ ก็ยังเป็นสิวได้อีกนะครับนอกจากนี้นะครับอยากรู้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ทำไมดูแลตัวเองยังไงให้ไม่เป็นสิวแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของทำไมครับถึงห้ามกดสิว
อืมค่ะ อืม
แล้วก็ตอนที่เป็นสิวทำไมถึงห้ามไอออนโตโฟโน
อืม น่าสนใจมากเลย แล้วที่สำคัญนะพี่หมอวันนี้จะมีอาหารมาแก้สิวด้วย
ครับ ว้าวว้าวว้าวอยากรู้กันเต็มที่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าพี่หมอก็จัดเต็มให้เต็มที่แล้วเตรียมหามาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อืม และทุกอาทิตย์นะคะ เราก็จะมีคลิปดาราค่ะ มาร่วมแชร์สุขภาพกับเราด้วยค่ะ
แขกรับเชิญวันนี้ก็พิเศษเหมือนกันครับเพราะว่าเธอเป็นนักแสดงสาวที่น่ารักมากๆนะครับเป็นพี่สาวของเราในวงการบันเทิงนะครับที่เราเห็นที่ไรนะครับเธอก็จะแบบว่ามีรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขมาให้เราพร้อมทั้งนะครับความอุ่นใจที่เราจะได้พบกับเธอในทุกครั้งด้วยครับ
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ อย่าลืมติดตามชมเลยนะคะพี่หมอวันนี้แขกรับเชิญของเรานะ
ใช่แล้วตอนนี้ สุดยอดมากๆ
จะนำรอยยิ้มมาฝากคุณผู้ชมรายการคุณหมอสตอรี่นะคะ จะเป็นใครไปนั้นไปติดตามชมนะคะ
ต้องติดตามใช่
ในช่วงรับแขกของเรา
แล้วก็ใครที่จะโฟนอินเข้ามารับของรางวัลในรายการเรานะครับห้ามลืมเลยนะครับจับจองสายโทรศัพท์ให้ดีนะครับ 02 338
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
37 นะครับ โทรเข้ามาได้ตั้งแต่ช่วงหน้าเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าช่วงไหนที่เราเปิดสายโฟนอินกันเข้ามาได้เลย
ค่ะ
จะได้รับของรางวัลกัน
ใช่ ใช่มาเล่นเกมกับเต่านะคะ
ใช่ สำหรับตอนนี้ช่วงนี้นะครับ พักเบรกโฆษณาสักครู่ก่อนครับ ยุ้ยทำอะไรจ๊ะ
ก็หาวิธีทำให้ผิวไม่หมองคล้ำอะค่ะพี่หมอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับ เบื่อหรือยัง
เบื่อมากเลยค่ะพี่หมอลองมาหมดทุกวิธีละทั้งฉีดกลูต้าฉีดวิตามิน
อืม อืม
ไม่เห็นผิวจะใสขึ้นเลยแย่ลงยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ต้องลองแล้วจ้ะนี่ครับ ใช้ดีสกินดีกว่า
ดีสกินดีอย่างไรคะพี่หมอ
ดีสกินเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ครับ ที่รวมทั้งเรื่องของสาร กระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่น ต้านจุดด่างดำนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ ป้องกันการเกิดสิวนะครับ รวมไปถึงมีสารบำรุงผิวรวมในหนึ่งเดียวเลยนะจ๊ะ
อุ้ยดีอย่างนี้มีหมอแนะนำอีกต่างหากผ่านอย.ด้วยขอเลยแล้วกันนะคะ
ช่วงรับเคสสนับสนุนโดยละมุนรักบริการถ่ายภาพเคลื่อนไหวงานแต่งงานในรูปแบบภาพยนตร์ ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงรับเคสนะครับท่านผู้ชมครับหลายๆท่านคงสงสัยกันแล้วล่ะเรื่องของสิวเนี่ยโอ้โหคำถามมันมีมากมาย108นะน้องยุ้ยนะ
ใช่ขนาดยุ้ยยังสงสัยเลยพี่หมอ
สงสัยอะไรจ๊ะสงสัยมากมายไหม
อ่า สงสัยมากมายมีคนสงสัยด้วยไปดูคลิปคำถามกันเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันแหววนะคะ อยากจะถามคุณหมอก๊อฟว่าทำไมเราล้างหน้าเสร็จแล้วยังทำให้เกิดสิวได้คะ
คุณแหววครับล้างหน้าสะอาดแล้วทำไมยังเป็นสิวใช่ไหมครับอยากรู้ต้องมาดูโมเดลนี้ครับนี่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามมากันเลย
มาทางนี้เลยครับ โมเดลนี้นะครับก็แสดงถึงชั้นของผิวหนังต่างๆของเรานั่นเองนะครับนี่ครับจะเห็นว่าผิวหนังเราเนี่ยชั้นของผิวหนังเนี่ยมีประมาณ5ชั้น
ค่ะ ค่ะ
หนังชั้นสุดท้ายก็เป็นชั้นหนังแท้แล้วก็ล่างสุดล่างลงไปกว่านั้นก็จะมีพวกหลอดเลือดนะครับพวกเส้นประสาทนะครับต่อมไขมันแต่ตัวการที่ทำให้เกิดสิวจริงๆเลยครับคือ
ใช่ค่ะแล้วก็ ต่อมไขมัน
อันนี้อะไรรูขุมขน
ค่ะรูขุมขน
แล้วก็ต่อมไขมัน
ต่อมไขมัน
ใช่สองตัวนี้นะครับมันบังเอิญมีท่อเปิดรูเดียวกันเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้ต่อมไขมันและรูขุมขนเนี่ยอุดตันก็จะเกิดการติดเชื้อแล้วก็เกิดสิวได้นะครับเช่นอะไรบ้างครับถ้าต่อมไขมันบวมอย่างเช่นตอนที่ผู้หญิงมีรอบเดือน
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ มีประจำเดือนค่ะ
นะครับหรือว่าล้างหน้าไม่สะอาดถูกไหมครับหรือว่ากินอาหารมันนะครับกินอาหารหวาน
ใช่ ค่ะเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะ
นอนไม่หลับหลับไม่เพียงพอหรือโรคเครียดหรือแม้กระทั่งแต่งหน้าแล้วล้างไม่สะอาด
ค่ะ โรคเครียดใช่ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนรูขุมขนเราบวมจากเรากว้างจากอะไรจากการที่เราไปกดสิว
อืม ไปกดสิวใช่แล้วค่ะ
นะครับหรือว่าถอนขนบ่อยๆเพราะฉะนั้นสาเหตุเยอะแยะเลยนะครับที่ทำให้เกิดสิวไม่ว่าจะเป็นที่ตัวต่อมไขมันหรือรูขุมขนและเพิ่มอีกอย่างก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ล้างหน้าอย่างเดียวเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ให้สะอาดอย่างเดียวเนี่ยถามว่าเป็นสิวได้ไหมก็ยังเป็นได้อยู่เพราะว่าปัจจัยอื่นยังมีอีกเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่อยากเป็นสิวจริงๆต้องเลี่ยงเรื่องของความเครียด
ค่ะแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดเรื่องของเครื่องสำอางด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะค่ะ
ใช่ ไม่รับประทานหวานหรือมันเกินไปเดี๋ยววันนี้ก็จะมีเมนูบอกว่าอาหารอะไรที่จะช่วยเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแววครับนอกจากล้างหน้าแล้วดูแลอย่างอื่นด้วยนะครับอ่ะข้อที่1จบแล้วน้องยุ้ย
อืมใช่ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะไปดูคลิปคำถามที่สองกันเลยค่ะ
ค่ะชื่อออนนะคะอยากถามคุณหมอจังเลยค่ะว่าเวลาเห็นสิวทำไมอยากกดสิวเป็นเพราะอะไรอะคะ
อืม อืม
คุณอรนงค์รู้สึกคันๆใช่ไหมครับเวลาเห็นสิวแล้วโอ้โหอยากล้วงแคะแกะเกาบี้กดขยับจับสิวเท่านั้นเลยนะฮะแต่ว่ารู้ไหมฮะว่าการกดสิวเนี่ยถ้าไม่กดกับผู้ที่เชี่ยวชาญหรือว่าถ้าไปสุ่มๆกดเอาเนี่ยนะครับไอ้แท่งเหล็กเนี่ยแหละครับที่ไปกดสิวเนี่ยมันจะกระตุ้นตรงบริเวณตำแหน่งนั้นนะครับสมมุติเราเอาแท่งเหล็กไปกดเนี่ยนะครับ
อืม อืมใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ตำแหน่งที่เรากดเนี่ยเขาเรียกว่า pressure มีแรงกดนะฮะ pressure จะ induce การเกิดสิวก็คือศัพท์แพทย์เรียกว่า
อืม
pressure induced acne
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งต่อไปที่จะเป็นสิวก็คือตำแหน่งที่เรากดสิว
ใช่ค่ะคือรอบๆของบริเวณที่กดนะคะก็จะเกิดสิวเม็ดใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ
ถูกต้อง
อย่าไปเครียดนะคะยิ่งแบบผู้หญิงนี่นะคะมีกระจกเลี่ยงกระจกไว้เลยถ้าเป็นสิวเม็ดหนึ่งนี่ต้องอดทนนะคะ
แล้วทำยังไงดีครับก็ล้างหน้าให้สะอาดนะครับหลีกเลี่ยงสิ่งที่หมอกล่าวไปแล้วก็รับ
อืม ค่ะ
ทานะครับทายาฆ่าเชื้อถ้าเป็นหนักจริงๆก็อาจจะต้องรับประทานยาฆ่าเชื้ออย่าไปล้วงแคะแกะเกากดบี้เพราะไม่งั้นสิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นรอยหลุมดำ
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะรูขุมขนกว้างอ่า
นะครับ รอยแผลเป็นเพราะฉะนั้นไม่จบไม่สิ้นกันนะครับข้อนี้ต้องระวังให้ดีๆครับ
ใช่ ค่ะ
จบข้อที่2ไปแล้ว ชักเริ่มหิวแล้วหล่ะน้องยุ้ย
อ่าชักเรื่องหิวละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไปดูคำถามข้อที่3ดีกว่าครับ
เห็น ค่ะ หรือว่าจะไป
สวัสดีค่ะหมอกอล์ฟดิฉันสุชัญญาชันปริยาวาทีวงศ์อยากจะถามหมอกอล์ฟว่ามีอาหารรักษาสิวไหมคะ
น้องอยู่ตรงกลางก็ได้ อืม
พูดถึงอาหารรักษาสิวเลยครับหรืออาหารที่คนเป็นสิวเนี่ยทานได้เหมาะสมนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่กับเชฟนัทแล้วนะครับเชฟนัทหรือนัทวิรุธนะครับเตชะวิยะทวีสินสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชฟนัทนี่อยู่ที่ร้านอะไรครับ
ยามาโกย่าครับ
ยามาโกย่านี่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับยามาโกย่าเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่น
อืม
ใช่ครับผม
ต้อง70กว่าสาขาแล้วก็มีในประเทศไทยเนี่ย6สาขา
อ่า
ใช่
น้องนัทอยู่ที่สาขาไหนครับ
อยู่ที่สาขาอัมรินทร์พลาซ่าครับ
ชั้นไหนครับ
ชั้นสี่ครับผม
เดินทางไปมาค่อนข้างสะดวกเนอะเพราะ
อืม
ใช
ค่ะ
ว่ามี
่
BTS นะอืมแถวนั้น
BTS นะครับมีที่จอดรถด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเห็นรูปร่างหน้าตาของเชฟแล้วเนี่ยสุข่ภาพดีอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับต้องมาดูเมนูข้างหน้า
ใช
เมนูข้างหน้าของเราชื่อว่าอะไรครับ
ราเมงเย็นครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าสุเกะเมน
สุเกะเมนนะครับราเมงเย็นนะครับ
สุเกะเมนราเมงเย็น
ราเมงนี่ปกตินะผมว่าผมจะได้ยินแต่ราเมงร้อนแล้วราเมงร้อนเนี่ยมักจะต้มด้วยซุปกระดูกหมูที่มันๆแล้ว
อืม
ใช่
จุดเด่นของจานนี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่ามันไม่มันแล้วก็ไม่เกิดสิว
อ่า
ไม่มีซุปกระดูกหมูครับ
อืม อืมแล้ว
โอ้โห
แล้วก็บำรุงด้วยผักต่างๆนานาเลยครับผม
โอ้โหอย่างที่เห็นนี่เลยครับมีอะไรบ้างครับน้องนัท
อืมค่ะ
จะมีแตงกวาญี่ปุ่นครับมีมะเขือเทศมีหน่อไม้แล้วมีหมูชาชูแล้วก็มีสาหร่าย
อ๋อค่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับส่วนประกอบแต่อย่างยังเป็นส่วนที่เสริมสุขภาพอีกด้วยนะครับมีโปรตีนจากไข่
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับมี antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจากมะเขือเทศนะครับจากมะนาวแล้วก็มีประโยชน์จากสาหร่ายอีกโอ้โหเยอะแยะเลย
อืม ใช่ไม่มันอีกด้วยนะพี่หมอแล้วอันนี้ชาเขียวเหรอคะน้องนะ
เป็นชาเขียวของเจ้าทางเจ้าของร้านเลือกเกรดมาพรีเมียมนะครับ
คือกิน
อืม
ราเมงก็ต้องคู่กับดื่มชา
ชาเขียวใช่จะได้สุขภาพ
อืม
โอ้โหยิ่ง
ดี
กินแล้วแบบหน้าเด็กหน้าใสอย่างน้องนัทเลย
อย่างเชฟหรือเปล่า ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่าจุดเด่นนะครับของเมนูนี้อีกอย่างคืออยู่ที่ซอส
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ยังไงซอสนี้มีจุดเด่นยังไง
เป็นจุดเด่นของยามาโกย่าโดยเฉพาะเลยครับ
อืม
จะมีผสมใส่พริกญี่ปุ่นแล้วก็พริก เกาหลี
อืมเดี๋ยวขอดู
โอ้แล้วรสชาติออกมานี่เป็นกี่แบบครับ
นี่นะคะซอส
สามแบบเลยครับผม
สามแบบยังไงฮะรสชาติสามแบบ
อืม
จะมีเปรี้ยวเค็มหวาน
อืม
อ๋อ
ผสม
ค่ะ
นึกว่าอร่อยอร่อยมากกว่าและอร่อยที่สุด
อันนั้นก็มีครับผมใช่
ใช่ไหมก็มีแต่อร่อยใช่ไหมฮะ
ก็มีแต่อร่อยแล้วก็สุขภาพดีไม่เครียดไม่สิวนะคะ
ใช่สุขภาพดีครับเพราะฉะนั้นดีอย่างนี้เนี่ยนะครับผมทราบมาว่าช่วงเดือนสิงหาเนี่ย
อืม
มีโปรโมชั่นด้วยที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
เป็นโปรโมชั่นของวันแม่ครับ
ครับ
อืมค่ะ
คือพามาครอบครัวปั๊บกินราเมงสามชามเอ้ยสองชามครับผม
ครับ
ได้ราเมงมิโซะให้กับคุณแม่ฟรีๆเลยชามหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้วันแม่นะคะพาแม่ไปทานราเมงกัน
อย่างนี้ ไปกันสองแต่จ่ายแค่หนึ่ง
ใช
อืม
่
โอ้คุ้มมากๆเลยนะครับ
คุ้มมากๆทีนี้อยากรู้เรื่องของราคาแพงไหม
ราคาแพงไหม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่150 บาทครับ
ในแถบนั้นนะครับละแวกนั้นเนี่ยจะหาราเมงราคาที่ค่อนข้างไม่แพงอย่างนี้เนี่ยยากละ
อืม ใช่ค่ะ
ยาก
และที่สำคัญถ้ามาจากรายการคุณหมอสตอรี่
ลดให้เลยครับ10%
ไม่ได้ถ้าไม่ลดเราไม่ยอม
อืม
น้องยุ้ยถามต่อเลยครับ
ค่ะแล้วทีนี้นะคะน้องนัทอยากทราบว่า นี่นะเมนูอาหารของเรา อยากให้ชิม ให้พี่หมอชิมต้องชิม
เออรสชาติน้องยุ้ยดีกว่าให้เชฟนัทเนี่ยจัดการกับน้องยุ้ยโอ้ยป้อน
ปรุง เอ๊ะอย่างนี้มา
น้องยุ้ยเลย
อย่างนี้ต้อง
<laughs> ดูสิ
แล้วแต่จะ
ต้องราดยังไงฮะปรุงยังไงฮะ
ราดยังไงเอ่ย
คือราดเข้าไปใน เส้นเลยครับผมแล้วก็ชิม
ได้เลย ลองดูซิว่า
จัดเลยจัดเลยค่ะเชฟนัท
อย่างที่เราบอกว่ามีประโยชน์แล้วต้องมีความอร่อยด้วย
นี่นะคะ
น้องยุ้ยจะเป็นคนยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยิ่งให้เชฟหนุ่มๆของเราเชฟนั้นเนี่ยป้อนน้องยุ้ยจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เชฟ เดี๋ยวกินเองสงสารน้อง
งั้นพี่หมอดื่มชา
คือแขกมานี่น้องยุ้ยกินทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับน้องยุ้ยเราต้องบอกท่านผู้ชมว่ารสชาติเป็นยังไงจริงๆครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมมีอะไรบ้างน้องนัทสาหร่ายอันนี้อะไรนะ
สาหร่ายครับ เป็นหมูชาชูครับผม
หมูชาชูคุณผู้ชมดูนะปกติหมูชาชูเนี่ยจะมีไขมันหมู
อ่า
ใช่
อย่างอื่นที่เคยไปกินราเมงเนี่ยใช่ไหมน้องนัท
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่ค่อยมีไขมันเลยอ่ะ
ดูแบบเป็นหมูเพียวมากเลยอ่ะ
เป็นหมูเพียวอ่ะ
เป็นหมูที่ฟิตออกกำลังกายดีอ่ะ
อ่า
จริงๆหมูญี่ปุ่น
<laughs> หมูญี่ปุ่นขยันไม่เหมือนหมูไทยเหรอไม่ใช่
เรื่องของชาเขียวเนี่ยดูซิ
เดี๋ยวชิมนะคะคุณผู้ชม
เป็นไงบ้างครับ
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมกี่รสสามรส
น้ำซอสใช่
สาม
จริงป่ะสามรส
ใช่ เค็มเปรี้ยว
แล้วถ้าต้องการเปรี้ยวเพิ่มเรามีน้ำ
มะนาว
มีมะนาว
มะนาวครับ
อ่ะมาดูชาเขียวกันบ้างนะฮะ
สุดยอดหมูชาชูใช่ป่ะคะ
ใช่ครับผม
หมูชาชูก็ต้องคู่กับชาเขียวชาเขียวที่นี่ต่างจากที่อื่นครับ
อ่า
เพราะว่า เขียวกว่าที่อื่นไม่ใช่
อืม
<laughs> เพราะว่ารสชาติก็อร่อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าดื่มแล้วจะทำให้ร่างกายสดชื่นจริงๆเหมือนกับว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ล้างพิษจากไอ้ที่เราไปรับมาจากฝุ่นมลพิษจากภายนอกนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นย้ำเมนูเด็ดกันอีกทีเมนูนี้ชื่อว่า
อืม อืมค่ะ
ยามาโกยเอ้ย ราเมงเย็นครับผม
ราเมงเย็นอยู่ที่ร้านยา
มาโกย่า
ยามาโกย่ายามาโกย่า
มาโกย่านะครับร้านยามาโกย่านี่นะครับอยู่ที่สาขา
อัมรินทร์พลาซ่าชั้น4ครับผม
อมรินทร์พลาซ่าชั้น
อืม
4เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
022569870ครับ
เราขึ้นไว้ให้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วงตั้งแต่วันนี้เลยถ้าไปรับประทานแล้วบอกว่ามาจากคุณหมอสตอรี่นะครับหรือว่าไปรับประทานช่วงโปรโมชั่นวันแม่มีลดราคาให้แน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่าพลาดเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นอาหารดีๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
รับประทานแล้วไม่เป็นสิวแน่นอน
ค่ะไม่อ้วนด้วยค่ะ
ช่วงนี้ให้น้องนัทกับเราเนี่ยนะครับไปดูคลิปคำถามข้อที่4กันต่อเลยดีกว่า
ค่ะ